เกิดดราม่าจนได้ เมื่อปู่ไพวงษ์บอกไม่รู้คิวงานหลาน แอฟยันไม่ได้กีดกัน นางเอกสาวแอฟทักษอรที่จูงมือน้องปีใหม่มาร่วมงาน Disney Celebrity Magic ที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เปิดใจเคลียร์ทั้งเรื่องราวความรักที่ก่อนหน้านี้ เธอได้พูดคุยกับแพท ณปภาในรายการหนึ่ง จนทำให้หลายคนมองว่าสาวแอฟคงจะไม่เปิดใจมีความรักอีกครั้งอย่างแน่นอน รวมถึงปมดราม่าที่ปู่ไพวงษ์เดชะณรงค์แจงชาวเน็ตว่า ที่ไม่เคยไปเชียร์น้องปีใหม่ออกงานเพราะว่าไม่ทราบคิวงาน แอฟก็ตอบเรื่องความรักดังนี้ เอาจริงๆก็บอกไม่ถูก จริงๆเป็นการคุยกันเล่นๆ แซวๆ ขำๆ สนุกๆ คือวันนั้นถ้าจำไม่ผิดแพท ณปภาจะไม่มีแฟนแล้ว ข้ามไปอีกทีคือแต่งงานเลย เป็นสามีเลย แอฟเลยแซวเขาว่าแอฟคงไม่มีโอกาสมีข่าวแบบนี้อย่างน้อยก็ในตอนนี้ ส่วนเรื่องความรักไม่เคยปิดอยู่แล้วค่ะ ถึงเวลาจริงๆก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะมีในลักษณะไหน เพราะรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเราก็จะยิ่งเห็นความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมาก มันอาจจะไม่ใช่แฟน ไม่แฟน สามี ไม่สามี คือบางครั้งมันแล้วแต่คนจะให้คำจำกัดความว่าจะเรียกว่าอะไร แต่เราไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นค่ะ ตอนนี้มีแต่ลูกค่ะ นักข่าวถามว่าคนที่จะเข้ามายากขึ้นไหม แอฟก็ตอบว่าก็ไม่ง่ายมาตลอดอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราทำให้ดีที่สุดในบทบาททั้งเรื่องงานและบทบาทความเป็นแม่ แอฟทุ่มเทสองบทบาทนี้อย่างดีที่สุดนอกนั้นก็ตามสถานการณ์ค่ะ แล้วมองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้อย่างไร แอฟตอบว่าไม่มีภาพเลยค่ะ ถ้ามาถึงเราแล้วรู้สึกยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ ถ้ามีใครมันก็คงเกิดขึ้นเองค่ะ แล้วมุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะ แอฟก็ตอบว่าไม่นะ สำหรับแอฟยังรู้สึกว่าถ้ามีมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดี ทั้งในการใช้ชีวิตและการทำงานอยู่ดี แอฟรู้สึกว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องการแต่ว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ต้องผ่านด่านลูกสาวไหม ลูกสาวน่าจะง่ายกว่าแม่ และแอฟก็หัวเราะลูกสาว เวลคัมหมดค่ะ เขาอยากให้แม่มีแฟนแล้วเขาเข้าใจเรื่องมีแฟนไหม ก็ตามประสาเด็กค่ะ เขาก็บอกว่าอยาก แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจขนาดไหน แล้วเราก็ไม่ได้เคยคุยกันจริงจัง ถ้าถามเล่นๆ เขาก็บอกว่าอยากให้แม่แฮปปี้ยิ้มมีความสุข และก็ชอบแซวเวลาเห็นโฆษณาละครค่ะ นักข่าวถามว่ามีใครเข้ามาให้เรียนรู้ไหม แอฟตอบว่าถ้าเข้าข่ายก็ยังไม่มีนะคะ นอกจากนี้นักข่าวยังถามถึงเรื่องปู่ไพวงษ์ตอบคอมเมนต์ไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องปีใหม่เพราะไม่มีการแจ้งคิวต่างๆ หลังมีคนไปถามว่าทำไมไม่ไปให้กำลังใจ แมทได้แต่กับหลานไม่มา เอาจริงๆไม่ทราบเลยค่ะ ตอนนี้แอฟยุ่งมากทั้งงานละคร ก็ต้องยอมรับว่าพอละครจบก็มีงานอื่นๆเข้ามา ไม่ใช่แอฟคนเดียวปีใหม่เขาปิดเทอม2 อาทิตย์ก็ยุ่งๆกับงานโฆษณา แต่สำหรับแอฟคิดว่าไม่มีอะไรนะคะ เพราะทุกวันนี้กับคุณปู่เราก็คุยกันอยู่ ถ้ามีอะไรก็อัปเดตคุยกันตลอด เจอกันตลอดอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมา มีอะไรก็คุยตรงบางทีคุณปู่มารับแอฟก็เจอ คิดว่าถ้ามีประเด็นอะไรหรือมีปัญหาอะไร คุณปู่ก็คงคุยกับแอฟโดยตรงเสมอ ก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรนะคะ มีงานอะไรปกติมีการแจ้งไหม ถ้าถามก็ตอบ แต่ถ้าไม่ได้ถามตามปกติก็ไม่ได้รายงานค่ะ เราทำอะไรเยอะมาก ทำทุกวันคงไม่ได้มีประเด็น ว่าต้องบอกทุกวัน ถ้าถามก็ตอบได้ ทุกวันนี้ไม่มีอะไร ก็สบายสบายค่ะ แต่ปู่ให้ไปถามเลขาดูว่าเขาให้ไปงานไหม คนตีความว่าแอฟกีดกันหรือเปล่า ไม่มีแน่นอนค่ะ เท่าที่ฟังตอนนี้ อาจจะในแง่ของที่คุณปู่ติดต่อแอฟโดยตรงหรือติดต่อเลขาแอฟก็คือพี่เปิ้ล บางทีแอฟติดงานก็จะเช็คว่าจะเจอกี่โมงกับทางพี่เปิ้ลเท่านั้นเอง ยังไงก็ขอให้กำลังใจแอฟและน้องปีใหม่ และคุณปู่ด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความเข้าใจมีความสุขกันค่ะ